สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่สะพานแม่ข่าระแกงนะคะ ซึ่งมีกิจกรรม บอลลูนวาเลนไทน์ต้อนรับวาเลนไทน์ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ นี่คือคลองแม่ข่าในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งมีการปรับปรุงแล้ว แล้วก็ มีทัศนียภาพที่สวยงาม แต่วันนี้เพิ่มความพิเศษก็คือเป็นบอลลูนค่ะ จะมีหลายลูกเลยนะคะ เป็นบอลลูนโชว์ค่ะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
สิ่งจำไปไกลไหม
เรียกว่า เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่คลองแม่ข่าปรับปรุงมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว และถือว่าเป็นโอกาสอันดีด้วยที่ มีเทศกาลบอลลูนนะคะ เพิ่มสีสันให้กับคลองแม่ข่าค่ะ ปัจจุบันน้ำของคลองแม่ข่าในโซนนี้ก็จะ ผ่านการบำบัดแล้วนะคะ ก็จะมีความที่เรียกว่าสะอาดมากขึ้นนะคะ ไม่ถึงขั้นใสแต่ก็มีความสะอาด แล้วก็มีการเติมออกซิเจนด้วยก้อนหินเหล่านี้นะคะ พลายฟองเหล่านี้ก็เป็นการเติมออกซิเจนในน้ำได้ดีค่ะ มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะคะ บางคนก็เรียกว่าคลองอะไรนะของญี่ปุ่นโฮตารุหรือเปล่า นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้สำหรับเทศกาลบอลลูนนะคะ จะมีตั้งแต่ วันที่ 10 แล้วนะคะ มาจนถึงวันที่ 14 กุมภาค่ะ วันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะมีคนมาชักภาพสวยๆถ่ายรูปกันค่ะ ก็จะได้วิวสวยๆพร้อมกับบอลลูนนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ลูกเดียวนะคะ มีหลายลูก มีหลายลูกไหม
มีข้างในอีกลูกนึงครับ
มีอีกลูกหนึ่งค่ะ เดินเข้าไปก็จะเห็นบอลลูนใหญ่นี่ วันนี้เรามาตอน5 โมงกว่าๆ6 โมงนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มืดนะคะ ดูบอลลูนกันค่ะ ก็ได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งของการมาเที่ยวคลองแม่ข่านะคะ ก็โชคดีที่มาเที่ยวครั้งแรกแล้วก็ได้เจอเทศกาลบอลลูนค่ะ ที่คลองแม่ข่าแห่งนี้นะคะ ลองดูบอลลูนที่ลอยละล่องอยู่เหนือคลองแม่ข่าค่ะ กับเทศกาลบอลลูนวาเลนไทน์นะคะ festival เป็นบอลลูนให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะ ขึ้นไปนั่งไม่ได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมบอลลูน แล้วก็ด้านล่างลงไปก็จะเป็นคลองแม่ข่าค่ะ ซึ่งคลองแม่ข่าก็ได้รับการพัฒนาแล้วนะ เย็นๆนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะค่ะ ลงมาแล้ว เราไปดูข้างในกันบ้าง และสองข้างทางซึ่งก็เคยเป็นบ้านเก่าแก่ของชาวบ้านนะคะ สมัยก่อนนี้ก็คงไม่มีใครมาเดินแถวนี้ แต่นับตั้งแต่ที่มีการปรับปรุงเรื่องของคลองขึ้นมาก็เห็นไหมคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงใหม่ไปเลย มีทั้งร้านค้าของที่ระลึกของกินนะคะ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดี แล้วก็เป็นโครงการที่ดีที่สร้างแหล่งท่องเที่ยวอันใหม่ให้กับจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คลองแม่ข่าละแกงค่ะ พัฒนาแล้ว ทั้งสองข้างทางจะเป็นบ้านเก่าแก่มาก ของเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูบรรยากาศของในอดีตได้ กับบ้านเหล่านี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นร้านของที่ระลึกร้านกาแฟ เดี๋ยวเรามาอ่านป้ายประวัติคลองแม่ข่ากันค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะคะ ทั้งชาวจีนชาวญี่ปุ่นค่ะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกกัน สำหรับทางเดินก็สามารถนำล้อเข็นมาได้นะคะ ถึงแม้มันจะไม่เรียบมากแต่ก็พอได้อยู่ วันนี้เรามาตอนที่ยังไม่มืดมากนะคะ ประมาณ6 โมงกว่าๆ
ในความรู้สึกเรานะเจอี้อาจจะยังไม่ได้
ฟ้ายังไม่มืดก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็สวยดี นะคะดูสีท้องฟ้ากับสีท้องน้ำดูนะคะ มีทั้งร้านของที่ระลึกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ของชาวเขานะคะเผ่าม้ง แล้วก็เผ่าต่างๆ พวกกระเป๋า พวกพวงกุญแจ
ตัวนี้จะกรอบนะครับ มันได้
กระเป๋าช้าง กางเกงช้าง
อันนี้มันไม่ใช่เหนียวเขาแกะแล้วเป็นดินเล็ก
วัยรุ่นก็มานั่งกันเยอะนะคะ ร้านนั้นก็ฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็น Food Drink and Grill ค่ะ ครัวริมคลอง ดูไกลๆก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวนะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ มานั่งกันตรงร้านนั้นนะคะ ครัวริมคลอง ซึ่งเมื่อก่อนนี้คงไม่มีใครมา แต่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ไปแล้ว คึกคักไปอีกแบบ
บทเปลี่ยนสีให้มันดูเป็น
เมื่อกี้มันกระตุกอะ
นี่เราก็ถ่ายทุกท่านได้ชมกันยาวๆนะคะ มีความผสมผสานกันระหว่าง เชียงใหม่ล้านนากับญี่ปุ่นด้วย ดูร้านตรงข้ามนั้นนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบญี่ปุ่นค่ะ ก็จะได้ทั้งบรรยากาศความเป็นล้านนาและญี่ปุ่นนะคะ มีป้ายภาษาญี่ปุ่นด้วย มีร้านกาแฟนะคะ Slow Bar on the way ค่ะ กาแฟข้างทาง ตกแต่งแบบเรียบง่ายค่ะ Slow Bar on the way ทางด้านหน้าที่เห็นก็เป็นสะพานเหลืองนะคะ ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลย อันนี้เราถ่ายให้เห็นทั้งสีของท้องฟ้าและท้องน้ำตัดกันในยามเย็นนะคะ มาช่วงเวลานี้ก็จะได้บรรยากาศทั้งสองบรรยากาศค่ะ มันยังไม่มืดก็สวยดี เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันค่ะ นี่มีการตกแต่งนะคะ ผสมผสานญี่ปุ่นกับล้านนาเข้าไปไว้ด้วยกัน โคตรอะไรนะโคตรพรุน ขายทุกวันเหลือทุกวัน เรามาดูป้ายร้านนี้ เป็นร้าน หมาล่าค่ะ โคตรพรุน เด็ดต้องลอง ขายทุกวันเหลือทุกวัน เขียนไว้เป็น
Mettre les fraises dans la bière. Je me dis, bah, là, il y a de la bière.
ดูกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นริมสองฝั่งคลองของคลองแม่ข่าค่ะ ด้านหน้าจะมีบอลลูนอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู มีการร้องเพลงเปิดหมวกด้วย เรามาฟังน้องๆหน่อยค่ะ
อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ อยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน ให้ฉันก็สงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบให้ได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกา
เพลงของวัยรุ่นสมัยนี้เอาปากกามาวง เป็นน้องๆนะคะของชุมชนแม่ข่ามาร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ นี่ร้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวขายของจ้า ห้องน้ำฟรีด้วยนะบริการชุดชนเผ่าอาขาให้ใส่ถ่ายรูปค่ะ ก็มาอุดหนุนได้ร้านพ่อเลี้ยงเดี่ยว สำหรับผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก สะพานสีเหลืองนี่ก็เป็นจุดที่มาถ่ายรูปกันนะคะ ก็เก็บบรรยากาศของความประทับใจในการมาเที่ยวคลองแม่ข่ากันได้นะคะ จะเห็นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ อยู่บนสะพานนั้นนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวคลองแม่ข่านะคะหลังจากที่มีการพัฒนาแล้ว ก็
ลำจัง
สวยไปอีกแบบค่ะ ไม่นึกว่าจะเข้ามาได้ยาวขนาดนี้นะ
มุมนี้ถ่ายรูปออกมาสวย
ระยะทางก็เป็นกิโลอยู่
ฝั่งเนี้ยถ่ายรูปสวย
ดูตึกฝั่งตรงข้ามค่ะ ตึกฝั่งตรงข้ามเป็น มีรูปปลาคาร์ฟนะอันนี้ก็มีการเพ้นซะได้บรรยากาศของความสดใสของสายน้ำ ตึกด้านนู้นนะคะ ใกล้ๆกันก็เหมือนจะเป็นร้านอาหารหรือเป็นบาร์เล็กๆนะก็มีธงญี่ปุ่นด้วยมีธงญี่ปุ่นเหมือนประมาณอยู่ญี่ปุ่น แล้วก็มีการขายเครื่องดื่มต่างๆนะคะสร้างรายได้ขึ้นมาเป็นอย่างดี เรายังอยู่ที่คลองแม่ข่าระแกงดูสีท้องฟ้าสิสวยไหมยามเย็น ถ้ามายังไม่มืดก็จะได้ท้องฟ้าสวยๆแบบนี้นะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน มุมนี้ก็สวยโอ้ใคร ไม่ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ในเมืองเชียงใหม่นะคะ กับภาพวิว สวยดี ต้นไม้ใหญ่พร้อมกับพระอาทิตย์ตกดินและคลองแม่ข่า เดินผ่านสองข้างทางทุกร้านก็ทุกบ้านก็จะเปิดเป็นร้านขายของ ร้านลาบก็มี ร้านหม่าล่า ร้านของกินเนื้อย่าง ก็รู้สึกจะขายดีกันทุกร้าน เรามาดูบอลลูนอีกลูกหนึ่ง อันนี้สีสวย ชอบสีนี้ สีตัดกันดี สีเหลืองและดำ บอลลูนเวลามีไฟขึ้นไปก็จะสวย เหมือนโคมไฟยักษ์ สีสวยด้วยสีนี้ สีเหลืองดำ เด่นดีค่ะ ก็เป็นของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ จัดสรรมาให้สร้างความสำราญสำหรับ
ปลาหมึกลอยนี่
นักท่องเที่ยว ฝั่งนู้นเป็นบ้านเก่าเห็นไหมบ้านเก่า แต่ก็มีขายกระเป๋าขายของที่ระลึก ก็เป็นการดัดแปลงเอาบ้านเก่าให้เป็นประโยชน์นะคะ จากชุมชนที่ เมื่อก่อนนี้คงจะไม่มีใครมาแถวนี้นะคะ ก็คงจะมืดแล้วก็เปลี่ยว แต่ตอนนี้เขาพัฒนาแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็มีต้นไม้อายุเป็นร้อยๆปีอยู่ด้วย ก็ยังไม่รู้เลยว่าเดินแล้วจะทะลุไปถึงไหนนะคะ แต่ก็ค่อนข้างยาวมากเลย สำหรับถนนเส้นนี้ ข้างในนู้นก็ยังมีสะพานสีเหลืองอีกนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้คนได้ข้ามกัน มีเสียงดนตรีด้วย ไม่รู้ว่าเล่นสดหรือว่าเปิด แผ่น เล่นสดด้วย เดี๋ยวไปฟังเพลงกันค่ะ
ตั้งแต่นี้เธอจะเป็นอะไรไม่ เปล่า เธอบอกรักแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่าของเขา ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้น
เรามาฟังเพลงพร้อมกับชมบรรยากาศของคลองแม่ข่ากันค่ะ
ก็ทำและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำวันศุกร์อยู่ใช่ไหม หรืออาจเป็นเดือนทุกปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมมีสิทธิ์อีกแล้วได้เปล่า ขอถามได้ไหมผิดอะไร ว่าจะไม่ต้องการ แล้วฉันก็ได้แค่หวังให้เธอคิดถึงฉันบ้าง แม้ป่านนี้เธอ
เอาละค่ะก็ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอที่พาทุกท่านมาเที่ยวชม
จะเป็น อะไร ไปหรือเปล่า เธอบอกมา
คลองแม่ข่านะคะที่ระแกงค่ะ
แต่ สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
ก็จะส่งท้ายด้วยภาพพระอาทิตย์แสงสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ซึ่งพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเต็มทีแล้วที่สะพานคลองแม่ข่า
ไม่ใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้น
แล้วก็สะพานสีเหลืองแห่งนี้นะคะ
ก็ทำและไม่เคยสมหวั
ใครว่างก็มาเดินเที่ยวกันได้ค่ะเทศกาลบอลลูนมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า
14 กุมภาพันธ์ค่ะ
ต้องเป็นเพราะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ
พื้นดวงหรือเปล่า เลยทำให้ฉันต้อง